ช่วงนี้หลายๆองค์กรนี่นะ ในยุค New Normal มันมีการปรับตัวกันใหญ่เลยล่ะ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มมีมาตรการลดขนาดขององค์กร หรือไม่ก็เริ่มรัดเข็มขัดกันบ้างแล้วเนี่ยบริษัทของเราคิดว่าน่าจะเริ่มอีกไม่นานแล้วล่ะ ทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาทนะฉันมองว่าเราควรที่จะหาอาชีพเสริมกันได้แล้วล่ะ หลังเลิกงานหรือไม่ก็ช่วงวันหยุดกันดีไหมล่ะ
ก็ดีนะ ว่าแต่เราจะทำอะไรกันดีล่ะ
งานออนไลน์ก็โอเคนะ ได้ยินมาว่าเราจะมีการจัดประชุมความร่วมมือของกรอบเศรษฐกิจ APEC ในปี 2565 ซึ่งประเทศไทยเรานะได้เป็นเจ้าภาพจัดประชุมด้วยนะ เราน่าจะมีแนวทางใหม่ๆด้านเศรษฐกิจอีกเยอะเลย และคิดว่าน่าจะมีเรื่องของการค้าการขายให้เราได้ทำกันด้วยล่ะ
จริงสิ ก็เคยได้ยินมาบ้างนะเรื่องของ APEC น่ะ แต่ว่ามันสำคัญหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเราเหรอ
สำคัญสิ มาจะอธิบายให้ฟัง APEC หรือว่า Asia Pacific Economic Cooperation ก็คือกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งก็หมายถึงการที่เขตเศรษฐกิจสำคัญในภูมิภาค 21 เขตเศรษฐกิจนะมารวมตัวกัน เพื่อปรึกษาหารือแล้วก็ช่วยกันในเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนและก็ด้านอื่นๆ เช่นสังคม การเกษตร ภัยพิบัติ บทบาทสตรี สาธารณสุขเป็นต้น
อย่างนี้นี่เอง งั้นก็แปลว่าก่อตั้งมาตั้งนานแล้วนะสิ เอ แล้วมีเขตเศรษฐกิจไหนที่เข้าร่วมบ้างล่ะ
ก็ตั้งแต่ปี 2532 เลยล่ะ ซึ่งประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มนะ และไทยเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิก 12 เขตเศรษฐกิจในยุคแรกด้วย โดยมีออสเตรเลีย บรูไน แคนาดา อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย นิวซีแลนด์ ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และก็สหรัฐอเมริกา ซึ่งต่อมาเราก็มีสมาชิกเพิ่มด้วย ก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีน เขตบริหารพิเศษฮ่องกง จีนไทเป เม็กซิโก ปาปัวนิวกินี ชิลี เปรู เวียดนาม รัสเซีย รวมทั้งหมดแล้วก็ 21 เขตเศรษฐกิจในปัจจุบันจ้ะ
แล้วอย่างนี้เขตเศรษฐกิจที่เข้าร่วมเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างล่ะจ๊ะแม่คนเก่ง
ก็ช่วยให้การค้าการลงทุนเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นไง เพราะว่าเรานี่นะได้กระชับความสัมพันธ์ แล้วก็อำนวยความสะดวกทางธุรกิจ ได้ร่วมมือด้านเศรษฐกิจ และก็วิชาการ โดยยึดหลักความเห็นพ้องร่วมกัน และก็ไม่โยงการเมืองนะจ๊ะ เพื่อเป้าหมายในการเปิดเสรีด้านการค้า และการลงทุนเป็นต้น เข้าใจหรือยังนะจ๊ะพ่อคนช่างซัก
อย่างนี้ก็แปลว่าเราเน้นค้าขายกับกลุ่มเขตเศรษฐกิจเหล่านี้เป็นหลักเลยใช่ไหม
ก็เป็นส่วนสำคัญเลยล่ะ เพราะว่าการค้าระหว่างประเทศไทยกับสมาชิก APEC เนี่ยนะ คิดเป็นสัดส่วนถึง 11.9% แล้วก็มี GDP หรือว่ามูลค่าของตลาดสินค้าและก็บริการในประเทศเนี่ยคิดเป็น 60% เมื่อเทียบกับ GDP โลกเลยล่ะ
โอ้โห งั้นก็มีแนวโน้มที่สมาชิกทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจนั้นจะได้ช่วยเหลือแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันเลยละสิ
ใช่เลย แต่ก็มีปัจจัยที่ท้าทายเข้ามาด้วยนะ ก็เรื่องของวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนั่นแหละ ต้องมาดูกันนะว่าเราเนี่ยจะจัดการกันยังไงต่อไป
อย่างน้อยการร่วมมือกันของสมาชิกในภูมิภาคย่อมดีกว่าแน่นอน ว่าแต่ตอนนี้ใกล้ถึงเวลางานแล้วนะ เราคงต้องแยกย้ายไปทำงานแล้วล่ะ